ไล่เรียง อุบัติการณ์ที่เกิดขึ้น สองสาม เหตุการณ์
อา
อุบัติการณ์แรกคือในวงการพนันมีการพนันกันห้าต่อสี่ใช่ไหมห้าเสียงต่อสี่เสียงว่ารอด
ครับ
อันเนี้ยอันเนี้ยไม่เป็นผลดีกับ คุณแพทองธารหรือคุณทักษิณ เพราะว่ามันไปกดดันตุลาการศาลรัฐธรรมนูญว่าตุลาการแม่งรับถุงขนมเหรอวะ
อืม อืม
ยิ่งทำให้แม่งยิ่งทำให้ตุลาการนี้ยังเข้มงวดขึ้นหรือเปล่าอันนี้มีคนตั้งคำถาม
เออ เออ
ใช่ไหม มีคนตั้งคำถาม บางคนก็ล้วงลึกไปถึงสมัยคุณทักษิณสมัยแรกว่าทำไมยังรอดได้เลย
อืม
บกพร่องโดยสุจริตอ่ะทำไมทำไมถึงรอดได้
อืม
มีคนตั้งคำถามว่า ตุลาการเป็นใคร อุบัติมาจากสวรรค์ฮ่องเต้ส่งมาเกิดเหรอ มันก็เป็นพวกเราเนี่ยมนุษย์ขี้เหม็นเหมือนเราเนี่ย คือกินขี้ปี้นอนเหมือนกัน ประเด็นสำคัญก็คือว่า คนก็ตั้งคำถามว่า ตุลาการ มีลูกเต้ารับราชการไหม บางท่านมีลูก อยู่ในกระทรวงใดไหมมีลูกเป็นตำรวจทหารไหมอยู่ในกระทรวงต่างประเทศมีไหมอยู่ในกระทรวงใดมีไหม อันนี้ไม่ต้องตอบ คนมันถามลอยๆ คนมันถามลอยๆเพราะนั้น การบอกว่าห้าต่อสี่เนี่ยไม่ดีเลย ไม่ดีต่อตัวคุณแพทองธารเลยและไม่ดีต่อครอบครัวชินวัตรเลยเพราะว่ายิ่งทำให้ตุลาการนั้นหวาดกลัวว่า คนจะ ตั้งธงว่าถ้าใครบอกว่ารอดคนนั้นโดนตรวจสอบ ใช่ไหม
อืม
ใช่ไหมอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ไม่ดีแต่ที่คนเข้าใจว่า คือ ถ้ามันมีธงมาแล้วอ่ะมันจะเปลี่ยนยังไงวะกูก็นึกไม่ออกเหมือนกันนะถ้าธงมันมีมาแล้วว่าจะต้องตัดสินว่าไม่รอดอ่ะมันจะรอดยังไงวะ แล้วกูก็ไปเคิร์มว่ากูคิดว่าหกสิบ สี่สิบเพราะกูดูสถานการณ์แล้วมันตะแม่งตะแม่ง ว่าคุณทักษิณก็รอด เพราะเผลอลูกสาวจะรอดแต่รอดเนี่ยก็รอดแบบว่าไม่ได้เป็นนายกต่ออย่างที่เคยพูดไว้อาทิตย์ที่แล้วนึกออกปะ
อืม อา
ก็เลยสงสัยว่า
อา
หรือจะจริงวะ พอดีวันนี้มีข่าวประชุมครม.นายกแพทองธารเข้าประชุมครม.แล้วก็มีคนบอกว่านายกเนี่ยนะ เอ่อ ไอ้กูโพสต์ไว้เนี่ยมึงลองเอาขึ้นดิกูจำมึงได้ไปหมดเดี๋ยวเขาด่าแม่กูอีก นายกบอกในที่ประชุมครม.ว่าวันศุกร์ที่ยี่สิบเก้าสิงหาคม จะกลับมาทำงานคิดถึงทุกคน อันนี้คนก็ไม่ไม่บอกว่าเอ้ยพูดอย่างนี้ก็หมายว่ามึงรอดเดี๋ยววะ
เออ
บอกไม่ใช่ฮะหมอมิ้งแก้ข่าวว่านายกไม่ได้พูดอย่างนั้น
เออ
ไอ้ข่าวที่ออกมาตอนแรกบอกว่า ท่อนแรกที่กูอ่านไปบอกว่าอย่างนั้น จริงๆแล้วนายกบอกว่าถ้าการตัดสินเนี่ยเป็นไปในทางดี
อืม
ก็จะได้กลับมาเจอทุกคนอีกหมอมิ้งบอกคือมันก็ เปลี่ยนนิดนึงเปลี่ยนนิดนึงก็คือมีคำว่าถ้าการตัดสินไปในทิศทางที่ดีนะก็
อา เออ
ก็จะได้กลับมาเจอทุกคนอีก วันนี้รัฐมนตรีคุณหญิงเนี่ยก็ได้พูดใช่ไหมรัฐมนตรีช่วยศึกษาก็ได้โพสต์ไว้
เออ <chuckles> รัฐมนตรีคุณหญิง
ถูกป่ะ
<chuckles>
เออ
รัฐมนตรีหญิง ชื่อหญิง
เออกูกูรู้ว่าเขาไม่ได้เป็นคนหญิงกูคือถ้ากูเล่นเล่นๆอ่ะแล้วมันตี
อ่าเป็นสุภาพสตรี <laughs>
แล้วมันตีหนู แล้วมันตีอ้วน
เออ
แล้วมันตีหญิง
เออ <chuckles>
ก็ หลังประชุมครม.เสร็จเดินผ่านนักข่าวนักข่าวถามบรรยากาศดิฉันยืนยันครม.ทุกคนให้กำลังใจนายกอิง และนายกอิงว่าคิดถึงทุกคน และรอผลวันศุกร์ดิฉันไม่ได้พูดว่าวันศุกร์กลับมาทำงานนะคะนี่อาจจะเป็นต้นข่าวที่ทำให้นักข่าวไปตีความผิดก็คือมาจากดร.
อา
หญิงถูกไหมฮะ
เออ
ก็คือเขาฟังแล้วเขาฟังดร.หญิงยังไงอ่ะทุกสำนักแม่งพูดเหมือนกันหมดอ่ะคือแสดงว่ามึงแม่งหูหูเพี้ยนหมดอ่ะ
เออ
แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาก็แก้แล้วก็ไม่เป็นไรก็อ่ะไม่ได้พูดก็ได้ไม่เป็นไรก็งั้นก็เอาคำหมอมิ้งก็แล้วกันว่าถ้าการตัดสินเป็นไปในทิศทางที่ดี
อืม
ก็จะได้กลับอ่าก็จะได้กลับมาทำงานแล้วก็ไอ้คิดถึงทุกคนมีอยู่แล้วอันนี้มันก็เลยไปเพิ่มความเชื่อว่าเอ้ยสงสัยมันจะรอดว่ะสงสัยสงสัยจะรอดว่ะมันก็มีใช่ไหมหรือบางคนแม่งไปโพสต์
เออ เออ เออ
ไปเอา คำพูดของตุลาการบางท่านที่นายก ปฏิญาณตนว่าจะพูดความจริงอะไรนะ แล้วก็พูดท้ายว่า
เออตั้งแต่วันไต่สวน
นั่งลงครับแต่ว่าไม่รู้ไปไปไปฟังกันยังไงหรือไปไปไปแปลงไงกลายเป็นนั่งลงลูกนั่งลงลูก เห็นไหม
อืม
คือคนมันหาเรื่องด่าเขาอะเอาจริงนะกูก็เชื่อว่าตุลาการพูดว่านั่งลงครับ นี่ผมพูดนะไม่ต้องมาฟ้องผมนะผมพูดว่านั่งลงครับ
<laughs>
นั่งลงครับ เฮ้ยเขาพูดนั่งลงครับเขาจะพูดนั่งลงลูกทำไมก่อน มึง
เออ <laughs> เขาจะต้องแสดงไหมว่าสนิทกัน
มึงเออมึงมึงหน้าพิศวาสอะไรนะ เออ
<chuckles>
และนี่นะไอ้ใครที่ไปโพสต์นะว่านั่งลงลูกแม่งจะโดนศาลฟ้องเลยเนี่ย
เออ
ใช่ไหม
อ้อ
ศาลบอกว่า เป็นความผิดเลยนะเอ่อพรบเข้าข่ายเป็นความผิดเลยนะ
ๆ แหม มันก็ร้ายมันก็ร้ายแรงนะ
เออพรบคอมเล่นพรบคอมเข้าข่ายละเมิดอำนาจศาลมาตราสามสิบแปดมาตราสามสิบเก้า กูก็ไม่รู้ว่ามาตรานี้พูดว่าไงนะแล้วก็อะไรต่ออะไรนี่เอาเอาเป็นว่าเขาฟ้องแล้วกันถ้ามึงไปบอกว่านั่งลงลูก
อืม
เพราะว่านั่งลงลูกอะศาลเสียศาลเสียหายนะ ถูกป่ะ
เออ เขาจะพูดทำไม
เออผมว่าอะไรจะกันเองขนาดนั้น <laughs> เขาไม่ใช้ครับเขาใช้คำว่านั่งลงครับ
โอ้เขาจะ <chuckles>
ไอ้สามเหตุผลนี้กำลังที่ทำให้คนเนี่ย เชื่อว่า จะรอด ห้าต่อสี่อ่า
อืม
คือคุณทักษิณก็พูดกับสสเพื่อไทยทุกคนว่ารอด นะ
อืม
ก็มันเลยกลายเป็นว่าคนก็เลยเชื่อว่าน่าจะรอดนะฮะแต่ผมก็ยังบอกว่าคือผมบอกตอนต้นแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนหลังผมเปลี่ยนมาเป็น หกสิบ สี่สิบ เพราะผมก็ยัง ยังเชื่อคุณทักษิณอยู่หน่อยนึง ยังเชื่อคุณทักษิณอยู่หน่อยนึงว่าคุณทักษิณเนี่ย แหมแกคงจะมีปาฏิหาริย์อะไรของแกสักเรื่องหนึ่งนะแต่ก็แค่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เท่านั้นเองนะที่ ที่ที่เหนือกว่าไม่รอดนะ คือเอา
อืม
แหมเว้ยวันนี้ก็ตัดสินใจยากที่ผ่านเลยถ้าเกิดจะฟันธงนะ คือผมก็ยังเชื่อว่า
พี่ติ่ง พี่ติ่งขอขอแทรกนิดนึง
หกสิบสี่สิบนะ
ไม่ กำ กำลังจะบอกว่าขอแทรกพี่ติ่งคือ พี่ติ่ง พี่ติ่งสามารถวิเคราะห์ได้ การเมืองที่ประเทศนี้มันผิดก็ไม่มีใครหน้าแหกนะ เข้าใจใช่ปะ การเมืองประเทศนี้มันไม่ได้ใช้เหตุผลคุยกันเธอ
รู้แต่ว่า คือผมนี่ยังเชื่อว่า อุดมการณ์ของฝ่ายอนุรักษ์เนี่ย มันซื้อขายไม่ได้นะ
อืมอืม
ไอ้ฝ่ายที่อ้างเป็นประชาธิปไตยในสภาเนี่ยแม่งซื้อกันได้ง่าย
เหรอ
ไม่รู้ว่ะว่าก็ยังคิดว่า
อ่า
ถ้ามันเป็นอย่างนี้เนี่ยแนวโน้มเป็นอย่างนี้เนี่ยผมคิดว่า ไอ้คำว่าดีลเป็นตอนๆเป็นท่อนๆเนี่ย วันนี้ผมกลับมา ห้าสิบ ห้าสิบ ว่ะพอยิ่งเห็นข่าววันนี้ผมยิ่งกลับมา ห้าสิบ ห้าสิบ เลยไม่หกสิบละ กูห้าสิบละแต่กูไม่กล้าฟันธงนะแต่ถ้าถ้าเกิดจะฟันธงนะ กูว่าไม่รอดว่ะ
แต่พี่ติ่งอะพูดว่า
ถ้าห้าสิบแล้วกู ไม่น่ารอดว่ะ
พี่ติ่งว่าไม่รอดมาตั้งแต่แรกไม่ใช่เหรอพี่ติ่งคือเพราะพี่ติ่งบอกว่าคือสถิติที่ผ่านมาทั้งหมดเนาะเออ
เออว่าแม่ถ้ากูเห็น อืมแต่กูเห็นทิศทางข่าวแล้วบางทีกูก็เคลิ้มไงกูก็เคลิ้มเพราะว่า
กูก็เคิมนี่กูก็เคิม
เออแม่ง เออกูว่าเห็นทิศทางข่าวไอ้คนนั้นเจอคนนี้คนนี้พูดกับคนนั้นแหล่งข่าวจากตรงนั้นตรงนี้มันก็เคลิ้มนะว่าเออยิ่งมาเห็นหนึ่งหนึ่งสองทักษิณไม่โดนก็ยิ่งแม่งก็ยิ่งยิ่งเคลิ้มไปอีกหน่อยนึงแต่ว่าพอนี้เขาถลังกับถลำกลับมาผมก็ยังนึกว่า
เออ
ผมก็ยังคิดว่า ห้าสิบห้าสิบแต่จะให้ฟันธง น่าไม่รอดว่ะ ไม่ไม่รอดว่ะว่าไม่รอดว่ะดูทรงแล้วไม่รอดอ่ะ
อืม
ไม่ไม่ง่ายเลยอ่ะไม่ง่ายเลยเพราะว่ามันยังมีทางไปทางอื่นอีกมันยังมีทางไปทางอื่นอีก แต่ถ้าเกิดรอดก็คือถ้าเกิดรอด ก็คือว่าต้องเปลี่ยนผู้นำทางการเมืองอีกก็ต้องเปลี่ยนผู้นำทางการเมืองแต่ดูทรงแล้วเนี่ยมันก็โอ้โหมันก็จะโดน
อืม
มันจะโดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักนะถ้า ถ้ารอดก็จะโดนวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก เราไม่ได้พูดถึงตัวคุณแพทองธารแล้วนะ นะผมก็
ใช่
เออไม่ไม่ละ
ไม่ได้พูดแล้ว เป็นเรื่องของตุลาการแล้ว
โอเค
ใช่ป่ะตอนนี้คือคนจับตาไปที่ตุลาการรายบุคคลเลยนะใช่ป่ะ
อืม อืม อืมอืมอืม
พี่ติ่งแล้วที่พี่ติ่งตั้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 งบทเอ่อตั้งคำถามเมื่อกี้อ่ะก็คือมันจะมาหลังจากที่เอ่อมติออกนะมันไม่ใช่แค่ว่าใครมีลูกทำงานอยู่ตรงไหนใครมีลูกรับรับราชการมันมันมันไปถึงเออมันไปถึงขนาดเอ้ยมันจะมีลูกใครเข้าไปหลักสูตรไหนมันจะมีลูกใครเข้าองค์กรไหน
แต่ ใช่ ใช่ใช่ อันนั้นเป็น ไม่รู้ว่านะ ไอ้พวก นี้แม่ง ไม่รู้อะไม่รู้อะเราก็
มันละเอียดขนาดนั้นแล้วอ่ะเออ
อืมใช่ใช่ใช่คุณอย่าลืมนะว่า คนที่มีอำนาจรัฐเนี่ยเรื่องง่ายสุดคือการโยกย้ายทั้งหลายทั้งปวงซึ่งเป็นเรื่องที่ง่ายที่สุดแล้วก็ไม่ใช่ ไม่ใช่ย้ายระดับเป็นอธิบดีเป็นปลัดเนี่ยมันโคตรง่ายง่ายไม่ง่ายง่ายชิบหายอ่ะแต่ว่าอันนี้ผมพูดลอยๆเรื่องอื่นนะไม่ได้พูดเรื่องไม่ได้พูดเรื่องนี้เพียงว่าได้ยินคนเขาพูดกันเท่านั้นเองอืม
อืม อืมโอ้คนเมาเยอะเลยเรื่องเนี้ย
เออ เออ
เมารายวันด้วยเออ
เออ